ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ โค้ชโย่งจัดหนักดึงสามแข้งชุดใหญ่ดวลเวียดนามเวทีเอเชียในครั้งนี้ โดยงานที่ทางบรวุฒิศรีมะคะนะฮะ กุนซือทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีจัดทัพใหญ่ดึงธนวัฒน์ สุพนัทและก็กฤษดาลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอน โดยกันนี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมสำหรับรายการใหญ่ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมีการแข่งขันกันขึ้นที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติเวียดนามวันที่สองมิถุนายนนี้ซึ่งทางโค้ชโย่งได้เปิดเผยล่าสุดต้องการดึงตัวสามผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่อย่างทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์จากทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ โดยการนี้สุพนัทเหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิสของเมืองไทยจากสโมสรบุรีรัมย์และก็กฤษดากาแมนประกันหลังทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ จากทางชลบุรี เอฟ ซี ในครั้งนี้ โดยเข้ามาเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยชุดลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียแต่ต้องดูว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องเล่นกับทางทีมชุดใหญ่หรือไม่เพราะการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีและก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งเรื่องตัวผู้เล่นตอนนี้จากทีมงานทั้งชุดใหญ่และก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีลิสต์รายชื่อออกมาแล้วจะมีผู้เล่นในกลุ่มคาบเกี่ยวทั้งสองชุดอยู่สามคนก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้สุพนัทเหมือนตาจากทางบุรีรัมย์ และก็กฤษดากาแมนจากทางชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งสามคนนี้จะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งว่าผู้เล่นในกลุ่มนี้จะลงทำหน้าที่ในทีมชุดไหนแม้ว่าทั้งสองรายการจะแข่งขันที่อุซเบกิสถานเหมือนกันแต่คงจะไม่สามารถลงทะเบียนผู้เล่นได้ทั้งสองรายการหรอกนะเพราะฉะนั้นจะต้องตกลงให้ชัดเจนแล้วว่าจะให้ผู้เล่นคนคนนั้นแข่งขันรายการใดกันบ้าง อ่าเป็นว่างานนี้นะผมทางโค้ชโย่งนะฮะวรวุฒิศรีมะคะก็ได้วางแผนเรียบร้อยแล้วว่าจะเอาสามคนนี้ดึงเข้ามาร่วมทีมให้จงได้ ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สะเทือนไทยลีก บี จี เตรียมเปิดตัวแข้งทีมชาติอาร์เจนตินา โดยกันนี้จับตา บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยดีกรีแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลล่าสุดเตรียมจะมีเซอร์ไพรส์เสริมทัพครั้งใหญ่ในครั้งนี้ โดยซึ่งกระแสมาแรงเป็นอย่างมากทีมแชมป์ไทยลีกเตรียมจะคว้าตัวไบรอัน เฟเรล่าแข้งดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู สิบเจ็ด ปีเข้ามาเสริมแกร่งในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามกระแสข่าวลือดังกล่าวนั้นทำเอาแฟนบอลต่างต้องสงสัยนะฮะกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้จะเข้ามาแทนที่โควต้าอาของผู้เล่นคนใดในทีมในครั้งนี้ ซึ่งทางติเอโก้ ลุยซันโต อันเดรส ตูเยสไหมรวมถึงวิกเตอร์ คาร์โดโซหรือเปล่าต่างก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอยู่ในตอนนี้ บี จี ปทุมมีภารกิจสำคัญบนเวทีเอเชีย เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มซึ่งพวกเขาอยู่กลุ่ม G ร่วมสายกับทางเมลเบิร์นซิตี้ออสเตรเลียชุนนำดราก้อนจากเกาหลีใต้และก็ยูไนเต็ดซิตี้จากทางฟิลิปปินส์สำหรับทางไบอันเฟเรล่าเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งทางเบเรส ชาฟิล โอลิมโป อินเดเปนดิเอนเต้ ยะโฮดรุนตักซิม ฟูเอซ่า อามาริยา โกคิมโบ อูนิโอ พี เอส เอส เซเลมาน เปอร์เซรา ลามังกัน พี เอส ไอ เอส ชามารัง และก็เปอร์ซิจา บันดาเอช ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันศึกไทยลีกนะฮะเริ่มมีตัวใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โปรแกรมถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบสอง กำหนดการใหม่ของฤดูกาลออกมาเป็นที่เรียบร้อย วันที่ สอง มีนาคมถ่ายทอดสดส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่น โดยกันนี้ก็จะมีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คาวาซากิฟรอนตาเล่พบอุระวะเรดไดมอนด์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบวิเซลโกเบ นี่ก็เป็นการแข่งขันในวันที่ สอง มีนาคมวันพุธที่ถึงนี้ต้องมาดูกันต่อไปว่าทีมของเจ้าเจ คาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นจะสามารถเอาชนะอุระวะเรดได้ไหม งานนี้ต้องรอพบกันในวันพุธครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า สี่สิ่งหลังทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปี เข้าชิงกับทางเวียดนามชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี เดี๋ยวกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสี่สิ่งที่ว่านั้นหลังจากที่ไทยนะฮะส่งนักเตะชุด ยู สิบเก้า ปีไปเก็บประสบการณ์ในครั้งนี้ได้อะไรกลับมาบ้าง เริ่มจากหนึ่งนะฮะแบกอายุ โดยนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้มีค่าเฉลี่ยของอายุอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ปีเท่านั้น เรียกได้ว่าแบกอายุสู้กับเหล่าทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ยู ยี่สิบสาม ปี ซึ่งมีอายุห่างกับทางทีมชาติไทยชุดนี้มากถึง สามถึงห้า ปี ซึ่งการที่ทัพช้างศึกชุดนี้ทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ต่อมาข้อที่สอง ความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง ทีมชาติไทยอายุน้อยชุดนี้ เรื่องอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้น พวกเขาเนี่ยลงสนามด้วยความมั่นใจ ต่อกรกับทุกทีมที่อายุมากกว่าด้วยศักยภาพที่ไม่น้อยกว่า แถมยังดูมากกว่าทีมคู่แข่งด้วยซ้ำไป จะมาข้อที่สาม เล่นบอลด้วยระบบนะ โดยช้างศึกภายใต้การนำทัพของซับบาดอร์ บาเลโลกราเซีย เล่นด้วยระบบอย่างชัดเจน มีรูปแบบแบบแผน ถูกวางด้วยแทคติกที่มีการฟูมฟักมานานหลายปี ถือเป็นทีมชาติไทยชุดเยาวชนชุดแรกๆเลยก็ว่าได้ ที่ได้มีการเล่นเป็นระบบอย่างชัดเจนในครั้งนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ประสบการณ์อันล้ำค่า โดยทีมชาติไทยอายุน้อยชุดนี้ ถึงแม้จะทำได้เพียงแค่เป็นรองแชมป์ แต่พวกเขาได้ประสบการณ์อันล้ำค่ากลับมา และเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าพวกเขานั้นมีศักยภาพที่สูงมากเลยนะ ถือว่าไม่ธรรมดาที่สามารถต่อกรกับทีมที่มีอายุมากกว่าได้อย่างไม่เกรงกลัว ซักบาดอร์ บาเลโลกราเซียชี้ชัดเลยว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะไปลุยเวทีเยาวชน ชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์เลยนะ นี่ก็เป็นการพูดถึงสี่สิ่งที่ทีมชาติไทยนั้นได้กลับมาจากการไปสู้ศึกในกัมพูชาในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บรรยากาศที่ยอดเยี่ยม กฤษเปิดใจหลังมีโอกาสเข้าแคมป์ช้างศึกตัวเล็ก โดยเจ้ากฤษอรัญสัญลักษณ์นะฮะดาวรุ่งน้องเล็ก เปิดใจหลังมีชื่อติดทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครั้งแรก โดยกฤษอรัญสัญลักษณ์ปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปี ที่เพิ่งจะมีชื่อติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก และเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ชุดเตรียมทีมป้องกันแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง และก็ซีเกม สองพันยี่สิบสอง โดยเจ้าตัวนั้นพูดถึงบรรยากาศในทีม หลังผ่านการฝึกซ้อมสัปดาห์แรกมาแล้ว โดยกิจนั้นได้บอกว่าเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ทุกๆคนในทีมต่างก็มุ่งมั่นนะ เพื่อโชว์ฟอร์มให้โค้ชได้เห็น ส่วนตัวผมเองก็แอบดีใจที่ได้เข้ามาตรงจุดนี้ เป็นการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกของผม ก็จะพยายามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน เพื่อโอกาสที่ได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์แรกที่จะมาถึงนี้ ซึ่งการฝึกซ้อมของทางโค้ชสำหรับผมนั้นไม่ได้ต่างจากเดิมมากมายสักเท่าไหร่นัก เพราะเคยซ้อมกับทางเซซ่ามาแล้ว จากทางสโมสร หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าโค้ชเองจะมีการเรียกตัวเพิ่ม หรือตัดตัวอีกไหม สำหรับผมแล้วแค่โฟกัสหน้าที่ตรงนี้ให้ดีสุดก็พอ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทางทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมด สาม รายการก็ได้แก่ เอ็น เอส ดี เอฟ Futsal Invitation สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง เมษายน ฟุตซอลซีเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนาม ช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดีใจไม่สุด อานิเย่รับผิดหวังนิดหน่อย หลังยิงให้กิเลนได้แต่ว่าเกมจบเสมอนะ โดยดาวยิงกิเลนพยองรับดีใจที่ทำประตูได้แต่ก็เสียดายที่ผลการแข่งขันจบลงด้วยผลการเสมอ โดยเฮนรี่อานิเย่กองหน้าของทางเมืองทองนะฮะในศึกลีโวไทยลีกนัดที่ผ่านมาทำประตูทีมขึ้นนำลีโอเชียงรายแต่สุดท้ายรักษาสกอร์ไว้ไม่ได้โดนทีมเยือนยิงตีเสมอจบเกมด้วยการคว้าเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเก็บไปทั้งหมด สามสิบห้า คะแนนรั้งอันดับ หก ของตารางคะแนนในศึกรีโวไทยลีกโดยหลังจบเกมนะฮะอานิเย่เปิดใจมาว่าผมนั้นรู้สึกดีใจที่วันนี้ทำประตูได้ผมอยากทำเพื่อทีมเล่นเพื่อทีมวันนี้ทีมเราเล่นได้ดีมากนะฮะครอบครองเกมได้ทั้งหมดเลยแต่ก็ผิดหวังนิดหน่อยที่เรานั้นเก็บสามแต้มไม่ได้แน่นอนว่าการพลาดสามแต้มไปเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังแต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เกมจบไปแล้วเราก็พร้อมไปสู้กันใหม่ในเกมต่อไป โดยแฟนบอลเมืองทองดีเป็นอย่างมากเลยนะคอยให้กำลังใจนักเตะตลอดไปไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนผมเนี่ยพร้อมจะทำให้เต็มที่และจะคว้าชัยมามอบความสุขกับแฟนบอลของเรานั้นให้จงได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของเมืองทองนะฮะเตรียมบุกไปเยือนโปลิศเทโร เอฟ ซี ในศึกรีโวไทยลีกวันเสาร์ที่ หก มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามพิสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ